โลลิที่เป็นนางฟ้าตัวเล็กและน่าเอ็นดู โลลิที่น่ารักใครใครเขาก็รู้ โลลิเป็นสาวน้อยที่เดินมาอยู่หน้าประตูโลลิเธอย้ำนักนะบอกว่าให้เลี้ยงไอติมหนู โลลิมีกฎเหล็กต้องรูปร่างเหมือนเด็กประถม ขนาดพอดีมือมีรอยยิ้มเข้ามาผสม โลลิบอกว่าร้อนน้องเลยขอไอติมอม โลลิกูดี โลลิกูดี โลลิหลากหลายสายแล้วแต่จะชอบแบบไหน โลลิที่คลาสสิกมักจะเป็นเด็กใสๆ โลลิที่ออกซึนๆจะปากแข็งไม่ตรงกับใจ โลลิที่ร้อนแรงเธอมักจะรุกเข้าใส่ โลลิไปป สี่เธอควรจะมีพี่ชาย โลลิแนวน้องสาวก็มี damage มากมาย ถ้าน้องเรียกพี่โอนี่จังหัวใจพี่คงวายตายโลลิกูดี โลลิกูดี โลลิใส่ชุดอะไรพวกเธอนั้นก็ดูดีโลลิชุด maid ชุดว่ายน้ำก็ล้นถูกใจพี่หมีโลลิคุณหมอโลลิพยาบาลหรือว่าโลลิแม่ชีถ้าต้องการค่าเทอมใส่ชุดนักเรียนมาหาพี่นึกถึงโลลิตอนไหนก็อยากสัมผัสเนื้อนุ่มเนียนเปิดเว็บส่องโดเมื่อไรก็ทำให้รู้สึก เพี้ยนถ้าได้โลลิเมื่อไหร่สัญญาจะตั้งใจเรียนโลลิกูดี โลลิกูดี โลลินั้นมีบางคนที่อายุถูกกฎหมายตัวเล็กน่ารักเหมือนเดิมแต่ตำรวจจับเราไม่ได้โลลิร้อยพันปีนั้นก็มีอยู่หลายลายมีทั้งมังกรแวมไพร์ที่สำคัญน่ารักชิบหายโลลิสุด perfect มีทั้งรูปร่างและประสบการณ์พูดคุยหรือว่าเข้าใกล้แค่นั้นก็ทำหัวใจสะท้านรับประกันคุณภาพยิ่งกว่าอาหารภัตตาคารโลลิกูดีโลลิกูดี คมเหงโลลี่บริสุทธิ์เหมือนเปลี่ยนผ้าขาวให้มืดมิดแฟบใส่โลลี่ สอง ดี อาจไม่เดือดร้อนเพื่อนพ้องและญาติมิตรแต่ลึกๆในจิตใจทุกคนนั้นก็รู้ว่ามันผิดจะเลิกโลลี่มาแฟบเมื่อไหร่ได้โปรดจงครุ่นคิดแต่ถ้าถามว่าเปลี่ยนไหมขอบอกเลยว่าไม่เพราะพี่บีทุกๆคนก็ชอบโลลี่ใสๆยิ่งอายุน้อยลงเท่าไหร่พี่บีก็ยิ่งเร้าใจ
จะน้องไอ จะน้องไอ
โลลี่กูไม่รู้แต่ที่รู้กู เอฟ บี ไอ อ่ะ
ชิบหาย
วอนนอนคุกนักนะไอ้พวกหมีจังไรอยู่เลยไอ้หมี เข้าคุกเดี๋ยวนี้เลย ไปแจกวาร์ปในคุกแล้วไป <laughs> เกมเหี้ย